สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 28 มกราคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุดสูบมือร่องบนนะครับ 25 มิล เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมเข้าไก่อลูสีดำนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นทรง CZ นะครับ กำคอ CZ มีตาไม้ด้วยนะครับ ตาไม้ กำคอ CZ standard นะครับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.